กี่เดือนนะคะคุณลุง
6 เดือนนี้มันดกเห็นไหม
โอ้มันดกมากเลยค่ะคุณผู้ชมลุงเขางดสัมภาษณ์ก่อนลงเขาก่อนฟืดโอ้หมาไล่หนูนี่ลุงไม่เหนื่อยโอ้
โอ้ยไม่ไป
ลุง เดินทางมาไกลแสนไกล ข้ามภูเขามาตั้งหลายลูกจนมาเจอคุณลุงเสมียนจนได้ค่ะคุณผู้ชมขามาตามหาถึงบ้านเลยเดี๋ยวตอนนี้รอคุณลุงใส่เสื้อแป๊บหนึ่งเราจะพาคุณผู้ชมนั่งซาเล้งไปดูสวนมันสำปะหลังกัน เป็น มันค้างปีเดี๋ยวจะไปดูแล้วก็ไปถามทริคนะคะว่าคุณลุงเขาปลูกยังไงถึงได้ผลผลิตดีไปติดตามกันค่ะไปเดี๋ยวขึ้นซาเล้งกันดีกว่าค่ะไป โอ้คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีอย่างเป็นทางการคุณลุงแนะนำตัวกับกล้องหน่อยคุณลุงชื่ออะไรคะ
เสมียนนาคชาติครับผม
คุณลุงทำเกษตรอะไรเอ่ยตอนนี้
ทำข้าวโพดกับมันครับ
จ้ะแล้ววันนี้คุณลุงจะพาหนูไปดูมันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไปหนูขอนั่งสามเล้งมาด้วยได้ไหม
ไป ได้ครับ
ได้เลยเดี๋ยวคุณลุงถอยรถเข้ามานะไปเดี๋ยวหนูขึ้นรถซาเล้งของคุณลุงไปด้วยเลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันไปบนรถซาเล้งเลย ไกลไหมเนี่ยลุง
ก็หน้าวัดเนี่ยตรงก่อน
โอเคได้
เลยแยกเข้ามาหน่อยนึง
ไปกันดีกว่าเดี๋ยวให้ทีมงาน มากับทั้งลมฝนแดดห้วยหมดเลย เราต้องไปทางนี้
ออกนู่นแหละหน้าวัดนู่นนะ
โอเค ลุงแล้วลุงทำมันตอนนี้ลุงทำมันเป็นมันอะไรคะลุงขา
นี่ก็มันสำปะหลังเนี่ย
มันสำปะหลังเป็นมันพันธุ์อะไรคะลุง
รวมครับ
คะ
รวม
รวมมันเลยเหรอ แล้วทำไม ลุงถึงนึกปลูกมันอ่ะ
ก็ เขาพาปลูกก็ปลูกไปงั้น
พักพวกพาปลูกก็เลยปลูกตามเขาด้วยเลย
ครับเห็นเขาได้ดีก็เลย ปลูกกับเขามั่ง
แล้วตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
63จะ 64
63 ปีทำมันมากี่ปีแล้วคุณลุงขา
มารอบนี้กำลังทำ3 ปีเนี่ย
3 ปีเลยเหรอ
รอบก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ทำ ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กพ่อแม่พาทำ
ก็คือมันเนี่ยคือเกิดมาปุ๊บก็คือพ่อแม่พาทำ
ครับ
ตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงหยุดไปอ่ะลุงเพราะอะไรเอ่ย
กรีดยาง
กรีดยางอยู่ใต้หรือเปล่า
กรีดอยู่แถวนี้แหละ
กรีดเป็นแล้วเนี่ยกรีดแล้วทำไมมัน
ทุกวันก็ยังกรีดอยู่
กรีดยางแต่ว่าพื้นที่เราเหลือหรือว่ายังไงโอ้คุณผู้ชมดูที่ทางนี่โอ้ลงเขาแล้วคุณผู้ชมลงเขางดสัมภาษณ์ก่อนลงเขาก่อนฟืด
ทำไรด้วย
หายใจเข้าลึกๆโอเคนู้นดูดิ เราไปชมธรรมชาติกัน สวยมากเลยสวยจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศดีจังเลยแล้วคุณลุงมาทำมันตรงนี้ค่ะ มันง่ายหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงเราถึงเลือกทำมันต่อในวัย63 ปี
ก็ไม่รู้จะทำอะไรว่างๆก็ทำ เป็นอาชีพเสริมไป
ไกลไหมคะ
ก็ ประมาณกิโลกว่า
โอเคเลยคุณลุงคะ ลุงพาเที่ยวเลยนะ
ๆ
แล้ว เราว่างแบบนี้แล้วเราไม่กลัวว่าเราลงทุนไปแล้วมันจะไม่ได้ผลเหรอลุง
มันก็ราคาพอไปได้
ราคาพอไปได้
ครับ
ถ้าเราปลูกมันรวม
เห็นราคาดีแหละมันถึงได้ปลูก มัน3 บาทกว่า
อ๋อ ตันละ 3,000 กว่าเหรอ
เราก็ ถัวเฉลี่ยไปแล้วเราก็ยังเหลือมั่ง ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
อ๋อ แล้วถ้าเราปลูก7 ไร่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมัน7 ไร่มันต้องได้กี่ตันนะลุง
ถ้าว่ายัง ดีๆก็ไร่ละ7-8 ตันแต่ นี่น่าจะได้อยู่ประมาณ5 ตันดูแล้ว
5 ตัน 6 ตันเหรอคะ
ครับ
แล้วคนทำมันนะรวยไหม
มันก็
คิดว่า
ถ้าคนเขาทำเยอะมันก็รวยแต่ว่าถ้าคนทำไม่น้อยก็พออยู่พอกินเงี้ย
โอ้ยหมาไล่หนูด้วยนี่ลุงเขาไม่เคยเห็น
ไอ้เดิน
<laughs> เขาไม่เคยเห็นหนูหรือไง
เนี่ยแปลงเนี่ยผมฉีดงามเนี่ย
อ๋อนี่แฟนคล้องไปเลยนี่เขาจีดงาม
อ่าแปลงนี้กับแปลงนู้นน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูไปถ่ายใกล้ๆเลยคุณผู้ชม
ครับโอ้ฝนมา
โอ้หนูวันนี้คุณผู้ชมค่ะเรามาทั้ง สายฝนแล้วก็สายลมแล้วก็แสงแดดคุณลุงใครเขาปลูกกัน
โอ้
โอ้โหคุณลุง
พักลมก่อนไหม
ดูแกล้งหนูดิ
พักลมศาลาก่อนไหม
ได้
เนาะ
พี่กัน โอ
ตกแรง้นะเนี่ย พักลมก่อนพักลมก่อน
ตกตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ตกหนักมากเลยค่ะตกแบบ ตกจริงจังเลย นี่ จับเครื่องก่อน
โอ้ยตกไปถึงป่าข้าวโพดให้ชั่วหน่อย
เอาไปนั่งตรงนู้นเลยไปนั่งตรงนู้น
เนี่ยเข้าไปตรงเนี้ยจะมีบ้านแล้วก็รถตู้ไปจอดไปเลยต้นบ้านพุ่มไม้ไปเนี่ยแล้วก็แยกเข้า
จอดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
รถตู้ไปจอดตรงนู้นแล้วเอาซาเล้งเข้า
ลุงมานั่งตรงนี้กับหนูก่อน มันที่คุณลุงบอกว่าปลูกมันสำปะหลังรวมเลยอ่ะลุงมันเป็นพันธุ์อะไรที่รวมอ่ะมันพันธุ์อะไร
ก็มันมีพันธุ์เกษตรศาสตร์
ค่ะ
ระยอง 9แล้วก็11
ค่ะ
แล้วก็แขกขาวอีก
อ๋อก็คือแต่ลุงอะปลูกรวมทุกพันเลยเหรอ
แล้วก็ พวงมณี
ปลูกรวมหมดเลยเพราะอะไรถึงเราปลูกรวมเราได้พันธุ์มาจากไหนอะจ๊ะ
ไม่รวมแยกมั่งรวมมั่ง
ส่วนใหญ่แล้วในแปลงของคุณลุง
ส่วนใหญ่จะไอ้ระยอง9กับไอ้11จะรวมกันแต่ว่าไอ้พวกแขกขาวกับไอ้เกษตรศาสตร์จะแยก
ค่ะแล้วท่อนมันคุณลุงเอาจากเพื่อนบ้านหรือว่าคุณลุง
แต่ ของตัวเอง
ก็คือลุงปลูกอยู่แล้ว
แล้วก็เอาต้นไปปลูกต่อ
แล้วก็เอาท่อนมันที่ลุงมีไปปลูกต่อวิธีการดูท่อนมันที่สมบูรณ์เราทำยังไงอะคุณลุง
นี่ก็ มันแตกยอดจากอะไรต้นมันจะเขียวถ้ามันไม่สมบูรณ์ก็จะแห้งอ่ะถ้าเอาไว้นานมันก็จะแห้ง
ดู
บางทีเราก็ต้องไปหาซื้อใหม่ถ้ามัน
ก็คือเป็นการประหยัดต้นทุนเลยเนาะ
นานจัดเอาไว้นานจัดนะ
อ๋อ
เอาไว้นานจัดเราก็ต้องถ้ามันแห้งเราก็ต้องหาซื้อใหม่เอาสดๆมา
ค่ะ แล้วลุงใช้วิธีการตัดท่อนมันเท่าไหร่ได้ประมาณเท่าไหร่แต่ลุงคาดคะเนได้ไหม
ประมาณสัก ขนาดเนี้ย กี่เซนเนี่ยประมาณ20 เซน
ท่อนมัน20 เซนไปปัก
ประมาณเนี้ย
อ๋อประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือแล้วเตรียมหน้าดินเราต้องไถเป็นคันล่องไหมหรือว่ายังไงคะ
ไถแล้วก็เอารถยกล่อง
ยกล่องเลยต้องมีหน้ากว้างหน้ายาวอะไรไหมก่อนปลูกเราต้องทิ้งแปลงอะไรไหมลุง
ก็โยน
ก็คือใช้วิธีการปัก
ธรรมดา ใส่เข่งแล้วก็โยนโยนโยนคนโยนก็โยนคนเสียบก็เสียบอะไรเงี้ย
ก็คือลุงใช้รถเสียบเลยใช่ไหม
คน
ของคนมาช่วยเสียบระยะห่างระหว่าง
ห่างกันประมาณ60 ถึง 70
ก็คือ2 ฟุตกว่าๆเนาะระหว่างห่างต้น หลังจากเราเสียบต้นมันไป มันติดง่ายไหมมันปลูกยากไหมทุกต้นต้องขึ้นไหม็
ก
ทุกต้นพันธุ์ต้องขึ้นไหม
มันก็แล้วแต่พันธุ์ถ้าพันธุ์ดีมันก็ขึ้นทุกต้นถ้าพันธุ์ไม่ดีแบบว่าจะแห้งมันก็ต้องซ่อม
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วเรารู้หลังจากนั้นกี่วันอะลุงว่าต้นนี้มันตายต้นนี้มันติดต้นนี้มันฟื้น
มันจะแห้งไปเลยถ้ามันไม่เกิดมันจะแห้งเลยภายในอาทิตย์หนึ่งจะแห้งแล้ว
อ๋อก็คือถ้าต้นไหนที่มันไม่เกิดมันก็จะแห้งไปเลย
เรา
เป็นซากเลยใช่ไหมลุง
ก็สับ เสียบใหม่
อ๋อ
แต่ตอนเสียบเราก็ต้องให้มันยาวกว่าเก่าหน่อยนึงขนาดนี้
แล้ววิธีการเทคนิคการเสียบเราเสียบตรงแบบนี้หรือว่าเราปักเฉียง45 องศา
แต่เดี๋ยวนี้เขามัดตรงเพราะว่ามัน ทำรุ่นง่าย
อ่ะสมมตินี่ดินนะลุงปักตรงแบบนี้เลยเหรอไม่ต้องเฉียงแบบนี้เลยเหรออ่ะตรงแบบนี้เลยเนาะ
ตรงเลย เพราะว่าถ้าเฉียงนี่มัน
อ๋อ
จะฉีดยายากไงมัน
อ๋อมันไม่พุ่งใช่ไหมคะ
มันสูงเวลาเราฉีดยามันก็จะไม่โดน
ค่ะ
เพราะว่า ยอดนี้แตกอยู่นี่ถ้าเรานอนมันก็จะต่ำเวลาเราฉีดยายาฆ่าหญ้าโดนมันก็จะตายเราก็ต้องให้ตั้งเนี้ย
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราการผ่านการซ่อมเรียบร้อยแล้วเราปักเรียบร้อยแล้วคุณลุงขาเราต้องใช้งามบำรุงกี่วันได้คะบำรุงกี่วันเอ่ย
ช่วงนี้ผมไม่ได้ฉีดต่อเนื่องไงฉีด
ค่ะ
พอออกใบก็ฉีดทีแล้วก็ปล่อย
ค่ะ
ลืมฉีด
อ๋อลืมฉีดด้วยแบ่งพวกหมดเลย
พอ มันขึ้นมาได้สัก ประมาณคืบหนึ่งไอ้ไล่ลงก็แล้ว ถ้าไล่เสร็จก็เลยฉีดสองรอบอีก
ก็คือวิธีการบำรุงของคุณลุงมันค้างปีเนี่ยพอปักไปปุ๊บสักพอมันติดสัก2 สัปดาห์ได้เนาะเราก็เริ่มบำรุงฉีดงามได้เลย
ธรรมดามันก็
แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ฉีดสม่ำเสมอเลยใช่ไหมคุณลุง เราดูความเปลี่ยนแปลงยังไง ดูยังไงว่าต้นนี้มันสมบูรณ์แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนใบมันเขียวหรือว่าต้น
ใบมันจะเขียวจะงามมันจะออกอวบไง
มันจะหนาๆเลยใช่ไหมคะ
มันจะอวบจะมองไปมันจะเขียวผิดเขาอ่ะ
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าคุณลุงเอาไปฉีดให้เพื่อนบ้านแล้วแสดงว่าคุณลุงฉีดเองสิ
ฉีดเองหมด
แล้วผสมยังไงงาม1งาม2ใช้ถังอะไรคะ
ก็ ตวง ที่เขาบอกมาเนี่ยเอาตามนั้น
ค่ะ อ๋อแล้วใช้ถังเป้กี่ลิตรอะลุง
ถังเป้ ไม่ได้ ถังใหญ่ใส่ถังเป้ทีละ20 ลิตร
อ๋อ20 ลิตรเดินฉีดเองเลยใช่ไหมคะแล้วลุงจะเก็บขายเมื่อไหร่ปลูกหลังจากปลูกไปกี่เดือนกี่ปีอะลุงของลุง
ก็น่าจะกู้ก็ประมาณมกราคมพาเลย
โอ้ยก็แสดงว่าลุงปลูกประมาณปีกว่าเลยนะ
ไม่ถึงก็ปลูกเมษาเองปลูกเมษา
9 เดือนได้ไหม เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา10 เดือน10 เดือนแล้วตอนนี้ลุงว่าหัวใหญ่ประมาณไหนได้
ต้นสมบูรณ์ก็น่าขนาดแขนแล้วล่ะ
ประมาณนี้เลยเหรอตอนนี้โอ้โหถือว่าใหญ่ใหญ่นะเนี่ยเพราะว่าน่าจะกว่าจะถึงมกราน่าจะ
ก็ว่าน่าจะ ก็น่าได้ ต้นใหญ่หัวก็ใหญ่
เนาะอ๋ออ๋อเคล็ด
แต่ถ้าจะยองเก้าเนี่ยมันจะดกแต่มันไม่ค่อยโตโตสูงสุดก็ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือเคล็ดลับเลยว่าถ้าการดูหัวใหญ่ก็คือต้นมันจะสมบูรณ์แสดงว่าหัวมันใหญ่แน่นอน
ครับมันจะแตก แขนเป็นปูนนี้
อ๋อวิธีมองเนาะหมอ
โอ้ไปได้เนาะวันนี้
ใช่ เราอยากดูมากเลยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ฝนตกไม่ได้และไม่แล้งเลย
สงสัยเข้าไม่ได้แล้วล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาน้ำกำลังจะท่วมถึงขาแล้วเนี่ย ดูสิ <laughs> ไม่ได้โม้เลยน้ำเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะในมุมมองของคุณลุง การเป็นเกษตรกรคุณลุงว่ายากไหม
มันก็ไม่ยากมันก็ ยากอยู่ขั้นตอนตอนปลูก
ต้องใช้อะไรทำบ้างต้องใช้แรงกายอย่างเดียวไหมหรือว่าเราต้องใช้องค์ความรู้อะไรไหมลุง แรงกายอย่างเดียวเลย แล้วผลิตภัณฑ์สำคัญไหมถ้าเจองามของหนูมีชัยไปกว่าครึ่งไหม
อันนี้มันก็ มีส่วนเพราะว่าถ้าเราเจอของดีมันก็จะทำให้ต้นสมบูรณ์แล้วก็ มันใจหัวก็จะใหญ่
แล้วคุณลุงใช้งามมาเนี่ยคุณลุงประทับใจอะไรกับงามบ้าง
ผมว่าเห็นมันงามดีอ่ะ มันเขียวมันงามจนพวกข้าวโพดเนาะข้างทาง เขียวกว่าที่อยู่อีกนะใครมาเห็นโอ้ข้าวโพดงามอย่างเนาะเอาอะไรทำ เอาอะไรใส่
ค่ะ
ก็บอกว่าฉีดงาม
หนูอยากเห็นไร่มันคุณลุงมากเลยตอนนี้เนี่ยแต่ว่า
จะไปได้หรือเปล่าทีนี้
เดี๋ยวรอแล้วกันคุณผู้ชมไปได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า
ทางมันเละด้วย
ฝนมันทางมันเละแล้วอะตอนนี้เราต้องเดินบุกโคลนอย่างเดียวเลยอะ จะทำยังไงดีเนี่ย คุณผู้ชมคะเราหลังจากที่เรารอฝนหยุดตกฝนก็หยุดตกให้เรามานิดนึงคุณลุงกำลังจะพาไปสวนคุณลุงตอนนี้เรากำลังขับสามล้อฝ่ามรสุมฝนตกอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงมันคุณลุงว่ามันเขียวยังไง แล้วมันต้นสูงขนาดไหนไปติดตามกันค่ะตอนนี้คุณลุงกำลังแว้นพาพวกเราไปอยู่นึกในใจมันสูงเกินอ่ะมันปลูกยังไงมันที่มันไม่ได้
ใช้จอบ
โอ้ลุงหนูรู้แล้วให้จอบแต่หมายถึงว่าลุงไม่เหนื่อยโอ้
โอ้ยไม่ไหวไม่ขึ้น
ลุง
อ้าวดัน
โอเคอุ้ย เราลงไปข้างล่างอุ้ยมีนั้นด้วยอ่ะพี่แบมเขาเรียกน้ำคันโยกอ่ะ
เอาลงไปนอน ไอ้บ่อบาดาล
ใช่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 บ่อบาดาลเนี่ย โอ้โหนี่ค่ะที่ค่ะคุณผู้ชมคะ เราได้ถึงสวนมันคุณลุงแล้วนะคะตอนนี้นะเราเห็นด้วยค่าสายตาก็คือน่าจะท่วมหัวหมอกล้วยอ่ะ แล้วดูทางทุลักทุเลทุลักทุเลมากเลยลุงจะพาหนูลงเขานะหนูกลัวมากเลยนั่นน่ะ
จอด
ว้าย
แหละ
<laughs> โอเคค่ะไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราไปดูแปลงมันกันดีกว่าลุงพาไปดูหน่อยว่าแปลงที่ฉีดงามอยู่ตรงไหนคะ
นี่นะครับ
ลงได้ไหมเนี่ยหนูลงยังไง
เนี่ยพันธุ์นี่เขาเรียกว่าพันธุ์ระยองเก้า
พันอะไรคะลุง
ระยองเก้า
โอเคไปเดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่าตรงไหนดีที่ลงง่ายๆหน่อย ลุงพานำไปหน่อย อันนี้มันพันธุ์อะไรอะคุณลุงจ๋า
ระยองเก้า
ระยองเก้าต้นมันสมบูรณ์ไหมเนี่ยถ้าสูงแบบนี้
สมบูรณ์ครับ
นี่ค่ะเทคนิคคุณผู้ชมขาเนี่ยคุณลุงบอกว่าให้ปักตรงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ห่างจากเนี่ยก็คือ2 ฟุตกว่าๆใช่ไหมลองดูตาม
ประมาณ60 50 60
ค่ะนี่ค่ะ
50 60 เซน
แล้วมันตอนเนี่ย แล้วตอนนี้ลุงให้ดูหัวหน่อยได้ไหม นี่คุณผู้ชมอุ้ย
เนี่ย หัว
อันนี้กี่เดือนนะคะคุณลุง
6 เดือนนี่มันดกนะ
โอ้มันดกมากเลยค่ะ เยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ อาจจะหนู
นี่แหละ
มาเดี๋ยวหนูเรามาถาม
เพราะว่ามัน เราฉีดแต่เล็กมันรากมันออกสมบูรณ์เมื่อหัวก็จะเยอะจะดกไง
ค่ะลุง การปลูกมันเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องเตรียมหน้าดินเนี่ยเราไถยังไงเอ่ยหนูเห็นมันพูนขึ้นมาหมดเลย
ไถแล้วก็ยกล่องครับ
ค่ะ
ไถเสร็จแล้วก็เอารถมายกล่อง
ค่ะ
แล้วก็เอาคนมา
ยกล่องต้องใช้แปลงกี่เมตรกี่กว้างเท่าไหร่ลุง
มันก็รถ เขาจำกัดไว้
ค่ะ
เราก็ยกมาประมาณเนี้ย
แล้วเราต้อง
ประมาณ
แล้วเราต้อง
150 ถึง
ค่ะลุง
200
อ๋อแล้วเราต้องพักหน้าดินไหมคะเวลาก่อนจะปลูกมันนะคะ
ก็ถอนแล้วก็พักไงพักอยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนกว่าจะได้ฝนลงถึงจะได้ไถ
อ๋อ
พอฝนลงไถแล้วก็ยกร่อง
ค่ะ
แล้วก็ปลูก
แล้วทำไมลุงบอกว่าทำไมถึงเลือกพันธุ์ระยอง9อันเนี้ยคะ
มันก็หัวมันดก กว่าอย่างอื่นแป้งจะดีกว่าอย่างอื่น
ข้อดีของระยอง9ก็คือหัวดก
แป้งดี
อ๋อตรงนี้มันแผ่หมดเลยใช่ไหมคะ
รอบเลย
อืม แล้วอันนี้กี่เดือนแล้วลุงเนี่ยที่เราดูกันอะ
เนี่ยประมาณ6 เดือน
ลุงคาดว่าถ้า10 เดือนมันประมาณไหนได้หัว ถึงนี่ไหม
ก็น่าจะ ขนาดนี้เนี่ย
อืม
ประมาณขาน่ะเนี่ย
แล้ว อ๋อประมาณโคนขาเลยเหรอ แล้วเทคนิคการปลูกมันเนี่ยเคล็ดไม่ลับของคุณลุงเลยต้องทำยังไง
ก็
หลังจากที่ปักตรงๆไปแล้วเนี่ย
สับ ก็เสร็จแล้วก็ฉีดยาคุมไว้แล้วก็พอมันงอกก็
ค่ะ
บำรุง
บำรุงและฉีดงามตอนไหนคะคุณลุงคะ
ตอนมันออกใบสัก4 ใบ 5 ใบก็ฉีดได้แล้วรอบแรก
ค่ะ อืม
แล้วไปเว้นระยะอีก แต่ถ้าว่าอยากให้ดี15 วันฉีดทีเหมือนที่นั่นนะมันจะสมบูรณ์เสมอ
อืม อืม ก็คือฉีดตลอดประมาณ15 วันฉีดครั้งหนึ่ง
จนกว่า ฉีดไปจนกว่าจะ ท่วมหัวเราฉีดไม่ได้
จะทุ อ๋อคือตอนนี้เราฉีดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วมันแกว่งไงนะไม่ได้แล้ว
อ๋อแล้วดูจากในรูปตอนนี้คือมันลุงสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ
อืม
นี่แหละมันสมบูรณ์
ค่ะ
อันนี้จะเป็น11
ไหนมันแตกต่างยังไงลุงปลูกเยอะจัง
ต้นมันเขียว
ไหน อันนี้1,900ระยอง
ระยอง 9อันนี้11
ระยอง9 11เป็นยังไง11อันนี้ระยอง11หรือว่าเขาเรียกอะไรจ๊ะคุณลุง
11ครับ
11อย่างเดียวเหรอ
เนี่ยหัวจะแดงเหมือน5 นาที
อ๋อแล้วความ
เนี่ย
การเก็บเกี่ยวของมันอะระยะเวลาแตกต่างกันไหมคะคุณลุง
ก็เหมือนกัน
แล้วราคาเหมือนกันไหม
ก็ประมาณ ยิ่ง เหมือนกัน อันนี้แป้งยิ่งดีกว่าอันนี้อีก
เพราะอะไรอะคุณลุง
แต่ว่ามันน้อย มันไม่ค่อยมี แต่มันผสมมานิดๆหน่อยๆ
อืม ก็คือถ้าปลูกให้ดีต้องปลูกพันธุ์11ใช่ไหมคะ
11แต่ที่นี่หาพันธุ์ยาก
คือเป็น
เขาไม่ค่อยมีคนปลูก
อืม มันแป้งดีไม่ดีเนี่ยมันเหมาะกับ
แป้งดีกว่า ระยอง9อีก
ไม่หนูอันนี้ถ้าแป้งดีอ่ะมันเหมาะกับดินตรงนี้ไหมที่เป็นพัน11หรือว่าโดยทั่วไปอ่ะละ
โดยทั่วไป
ก็คือพัน11นี่คือ number one ในการต้องปลูกเลยใช่ไหมคะถ้าอยากให้ได้กำไรก็ต้องปลูกมันพัน11แบบนี้ใช่ไหม อ๋อ คือ
มันจะได้แป้งดีราคาก็จะดี
ค่ะราคาเท่าไหร่ลุงแป้งมันวัดค่ายังไงเขาจะมีเครื่องอะไรวัด
ก็จะมีที่วัดแป้งของเขา
ค่ะเขาจะใช้มาจิ้มจิ้มตรงนี้เหรอลุงหรือว่าเราต้อง
ไม่ไปโรงงานนู่นแหละ
อ๋อ
ไปที่โรงแป้งเขาจะมีเครื่องวัด
ค่ะ แล้วมันมีแป้งแบบไหนบ้าง
มันก็จะมีตัวเลขขึ้นว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถึงจะเราคิดว่าของเราได้ดีที่สุด
30ขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้า24 25ก็ปานกลาง
ค่ะ แล้วราคามันต่างกันไหมคะ แป้งดีกับแป้งไม่ดี
ได้ ต่าง
ต่างกันเยอะเลยไหม
สมมติว่า3.50 บาท
ค่ะ
ราคาเต็มเนาะ30%ขึ้นไป30ถ้าก็25 26ก็จะอยู่29 28 อย่างเงี้ยมันก็ลดลงมาตามแป้ง
อ๋อ ค่ะ
ตามเปอร์เซ็นต์
อืม แต่ มันหายากเนาะพันธุ์นี้เนาะลุงเนาะ
หายาก
แล้วมันเกี่ยวกันไหมที่ลุงต้องปลูกผสมกันเนี่ย
หัว จะเด
มันเพราะวัดแล้ววัดค่ายังไงอันนี้หนูถามเป็นความรู้เลย
มัน ก็รวมไปวัด
เขาเลือกมาเหรอเวลาเขาเลือกมา
แล้วแต่เขาจะตักถูกเขาก็เอา นั่นตักเลยพวกตักออกมาแล้วก็ มาล้างแล้วก็แล้วแต่จะโดนมันไหน
ก็คือสุ่มเอา
สูงเอา
อืม แล้วแบบเนี้ยลุงต้องมีคนมาขุดลงมาขุดหรือว่าเราขุดเองไปขายเองคะ
ก็ถ้ามันในนั้นก็เอาคนงานเอาแขกมาเอารถมาถ้าน้อยเราก็ขุดเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราปลูกไร่สองไร่แล้วก็เอาคนขุด
อันของลุงวันถ้าจะขายต้องขุดเองไหมของลุง
ขุดเอง
ขุดเองเหรอลุง
ครับ
โอ้โหแล้ว
ขุด 3-4 คนรถเล็กไงรถไอ้กระบะ
อืม
แต่วัน เที่ยวละ3-4 ตันเงี้ย
ค่ะ แล้ว
คน2-3 คนเงี้ย
แล้วหลังเนี่ย จากที่แบบเราขุดมันขายแล้วลำต้นเราไปทำอะไรอะคุณลุง
ก็ตั้งไว้ทำพันธุ์ต่อ มันจะตัดแล้วก็มัดมัดไว้ตั้งไว้ทำพันธุ์ต่อ
ก็ ค่ะ เก็บไว้กี่เดือนได้อะคะพันธุ์เนี่ย
ก็สูงสุดก็อยู่ได้2-3 เดือน
ค่ะ
ถ้าเกินนั้นไปก็แห้ง
เราต้องตั้งแนวตรงไว้หรือว่าตั้งนอนได้คุณลุงพันธุ์มันอะ
ตั้งตรงไว้
อืม
เพราะว่าถ้าเรานอนไว้มันอันนี้เรา ตั้งไว้แล้วมันก็จะเสียบดินเนี่ย
ค่ะ
แล้วรากมันก็จะออกยอดมันก็จะออกมันก็จะสดอยู่ตลอด
ค่ะ อืม ก็คือเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมขามันเนี่ยเราใช้หัวในการจำหน่ายไปให้โรงงานเพื่อเขาทำแป้ง เป็นพืชอันดับ4เลยนะส่งออกของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ4ของโลกเลยที่ประเทศไทยส่งมันเยอะสุดเลย
เพราะว่าแต่ตอนนี้ไอ้พื้นที่ปลูกมันมันลดลงเยอะแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเขาปลูก แถวไซดาวในแทบไม่มีเลยอ่ะมีแต่ลำไยหมดแล้ว
เพราะอะไรถึงเขาไม่ปลูกมันกันน่ะลุง
ก็ เขาว่าลำไยมันได้ดีไงไปมาตอนเนี้ยไอ้พวกเถ้าแก่ใหญ่ๆก็ตัดลำไยทิ้งปลูกมันอีกแล้วนะ
<laughs> ก็ด้วยว่า
เจ๊งไงเขาเจ๊งลำไย
อ๋อก็ด้วยวัฏจักร อันนี้คือเป็นองค์ความรู้คุณผู้ชมใครถนัดอันไหนปลูกอันนั้น
ก็ทำอันนั้น
แล้วก็ปลูกให้ยั่งยืน ถูกต้องไหมคุณลุงเคล็ดลับเลยอย่าสลับไปสลับมาเดี๋ยวเราไม่ยั่งยืนเราลงทุนสูงแต่ถ้าเราปลูกอันไหนอันนั้นเรารู้ทั้งเคล็ดลับเรารู้ข้อบกพร่องแล้วก็เราก็พัฒนาตลอด
อย่างที่นั้นเราก็ปลูกได้แค่ข้าวโพดกับไอ้ มัน
ค่ะ
ที่เล็กๆน้อยๆถ้าใครสวนใหญ่ๆเขาก็จะปลูกลำไยพวกนั้นเขาจะมีที่จกสระจกอะไรเอาน้ำไง
ค่ะ ค่ะ มันยากเนาะกับการเราต้องขุดสระ แล้วตอนตรงเนี้ยหนูคิดให้หนูหน่อย1 ไร่เราลงทุนกับมันเท่าไหร่คะในเมื่อท่อนมันเราไม่ได้จ่ายเลยแล้วก็เราลงทุนกับอะไรบ้างที่เราลงแรง
ก็จะลงแรงแล้วก็
ค่าคันค่าไถ
ยาฆ่าหญ้า
โอเคประมาณเท่าไหร่ได้ลุง
ครับ ปุ๋ยบำรุง
ตรงเนี้ยถ้า7ไร่ของคุณลุง
ไร่นึงก็ประมาณทั้งรวมไปเสร็จไร่ประมาณ 2,000
2,000 บาท
ทั้งไถทั้งอะไรทั้ง
ถ้าเรามีท่อนมันเองเนาะ
ทั้งมันเอง
แล้วถ้าตอนเราขายอ่ะไร่หนึ่งเราได้ประมาณเท่าไหร่ได้คุณลุง
ก็น่าจะได้ถึงถ้าดีๆก็ได้เกือบหมื่น
ก็เท่ากับกำไรก็หักต้นทุนประมาณเหลือ 5,000 ได้ไหมต่อไร่หนึ่ง
ประมาณ 5,000 3,000 5,000เนี่ยเหลือ
5,000 ค่ะ แต่เราต้องใช้ระยะเวลาคือ10 เดือนใช่ไหมคุณลุง ก็คือ10 เดือนนั้นเรารวมหมดแล้วใช่ไหมใช้ทุนแค่ 2,000 บาท ข้อดีของการปลูกมันมันดียังไงบ้างคุณลุงหนึ่งคืออะไรบ้าง
มันเราทำไม่ยุ่งยากไงทำพอเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นพอฉีดยาปล่อยทิ้งเสร็จแล้วก็ปล่อย ถึงเวลาเราก็มาฉีดยาบำรุง
ค่ะ
พอมันโตเราก็เอาปุ๋ยระเบิดหัวก็เสร็จ
ค่ะ
นี่อันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยรอขุดอย่างเดียว
หลังจากที่เราบำรุง ก็คือพักประมาณ 3-4 เดือนเหรอลุงเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ทำเตียนแล้วทีนี้ก็ มันคุมหญ้าได้แล้วก็
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อันนี้คือข้อดีของมันใช่ไหมคะ
รอหัวมันโต รอเวลา
ค่ะ แล้วลุงว่าฉีดงามแล้วมันดีไหมมันดีมากขนาดไหน
ดีครับ ก็ดูดิดูหัวดิดก
ดกเลยเนาะ
อ้อมต้นเลยอ่ะ
แต่ก็ของลุงเมื่อก่อนเป็นเพลี้ยด้วยใช่ไหมมันหายกี่วันหายอ่ะ
เป็นเพลี้ยด้วย 15 วันหาย
อ๋อก็หมั่นฉีดใช่ไหมจ๊ะ ลุงอยากฝากอะไรถึงเกษตรกรรุ่นใหม่บ้างตอนนี้หนูเห็นกระแสมันปลูกน้อยทั้งที่มันเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของเรามากเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นอันดับ4เลยที่ส่งออกอ่ะ
ปลูกมันทำง่ายมันไม่ยุ่งยากเสียบแล้วก็รอฉีดยาคุมแล้วก็ รอมัน แตกยอดอย่างเดียวแล้วเราก็ ฉีดงามบำรุงอย่างเดียวเลยทีนี้
จบไหมลุงแค่นี้จบเลยใช่ไหม
พอมัน จบ พอมันโตท่วมหัวแล้วเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็จบ
ค่ะ โอเคคุณผู้ชมวันนี้เรามาที่ไร่มันเนี่ยเราได้ทั้งเรามาดูของจริงแล้วเราสัมภาษณ์คุณลุงตอนฝนตกมาแล้วเราได้เจอสภาพอากาศแปรปรวนเยอะแยะมากมายแต่เราก็ฝ่าดง มาให้คุณลุงเนี่ยได้ชมหัวมันกันจริงๆเต็มๆเลยวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดูคลิปวิดีโอคุณลุงเสมียนได้ทั้งเคล็ดลับได้ทั้งการเลือกพันธุ์มันรวมถึงการปลูกมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้หมอกล้วยมาแล้วก็มีงามที่จะเอามาฝากคุณลุงนะคะเดี๋ยวเราขอมอบงามเป็นกิฟต์เซตให้คุณลุงกันนะคะ นี่ค่ะเราเอางาม1งาม2งามผลไม้ตัวนี้ช่วยในเรื่องของระเบิดหัวด้วยมาฝากคุณลุงทั้ง3ตัวเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากที่ให้ความรู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันฝนตกไปกับเราขอบคุณมากค่ะคุณลุง
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณผู้ชมค่ะเราจะนำความรู้เรื่องพืชพันธุ์ใดมาฝาก เดี๋ยวฝากติดตามหมอกล้วยนะคะคุณลุงขอบคุณคุณผู้ชมก่อนบ๊ายบายค่ะ
ครับ ใช้งามงามสมชื่อแทนปุ๋ยแทนยา อย่างเดียวจบพอ